นะ
จ๊ะเอ
แต่ก่อนที่เคยมาจำได้ว่ามีนะ
จ๊ะเอจ๊ะเอ เอ้ย
แว่นตา หัวไฟ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขาขายเขาต้องสลับ
อันนี้อยู่หน้าค่ายจักรพงศ์นะคะมาซื้ออะไรกัน มาซื้ออะไรปีละครั้ง จะไปทางไหนอ่ะ ทางไหนเดินง่าย
เดินยังไงไม่ได้
เราไปหาลมกัน
รอมันก่อน
โอ้ร้อนแดด ดูผู้ชาย
เอาชื่นใจก่อน เห็นไหม ตัวนี้จะทำให้โล่งคอ เอาไหม ร้านก๋วยเตี๋ยว
ผ้าปิดจมูกมึงอมทำไม
ฮะ อะไรนะ
หาผ้าปิดจมูก
บ้ามันไม่สบายปากเลยอ่ะ คนเคยแปรงฟัน
<laughs> กูก็ไม่สบายปะ
กูไม่เคยโอเค
<laughs> ไปทางไหน อันนี้เป็นตลาดหน้าค่ายจักรพงศ์นะคะ
แล้วเสือเหลืองหมู
ร้านขายอุปกรณ์ตัดเย็บมันอยู่ในตลาดสดหน้าค่ายจักรพงศ์
โอ้ เป็นไง
อันนี้ร้านขายอะไร รถจะชนตูดรถจะ <laughs> รถจะชนตูด
กลางมากมากถึงตกใจเลยตาไปจกหลัง
ก็คิดว่าคงจะไม่ซื้อแถวนี้ที่เย็นหรอก
ไปหลัง
อะไร
สงสัยยังมาสิซื้อหอมกระเทียม
อ๋อ
เพื่อมาตาปานเอาตีนจก
ยายยาย ยายใส่อัน
เออบอกกูถอยเลย
<laughs>
น่ากินยำเนาะ
กินประจำ
ดอกคูดอกอันนี้ มาอีกแล้ว จ้า เริ่ม
โอ้ ก็เห็นเทหมดกระเป๋าไว้ล่ะไอ้ระบบประสิทธิ์
เน็ตแม่เหรอโอ้มันเคย
เห็นไหมล่ะ
อ้าวมันอยู่ตรงนี้เหรอ
ทำไมอ่ะ ยังไงอ่ะ
ปกติเราไม่เคยมาทางนี้
บ้าเขียวตังนี้ตลอด
ทำไมข้างหน้าโล่งๆ กิมเองผ้าเมียดร้านนี้นะคะใช่ โอเคนะคะเข้าร้านแหละ
สีดำ
บอกเลยเอาบอกเลย
YKK 7 นิ้วสีดำ
7 นิ้วดำ
10สีขาว10เป็น20
เดี๋ยวเอาไหม
เอาอะไร
10
เดี๋ยวสั่งทีละคน
ซิปยีนอะไรนะ IMT หรืออะไรนะชื่อ
MIT
MIT 7 นิ้วนะคะสีดำ5 โหล
MIT 7 นิ้วดำเหล็ก5โหล
อันนี้น่าจะเป็นของหนู
โอ้ร่วงร่วง
ถ้าแจ็คเก็ตข้างล่างมีไหม แจ็คเก็ต26 นิ้วสีดำ ลอนธรรมดา
น่าจะเป็นฟันใหญ่
พันใหญ่แหละพันใหญ่
ฟันกระดูกฟันกระดูกนะฟันใหญ่
ต้องบนหรือล่าง ไม่ใช่กระดูกค่ะ
ก้อนละเอียด
ต้องเป็นฟันละเอียด
ฟันละเอียดไม่น่าจะมี26 นิ้ว
ไม่น่าจะมี
7 นิ้วกี่โหลนะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
7 นิ้ว5โหลเหล็กอะ
ใช่ ดำนะคะสีดำ
แล้วก็ 7 นิ้ว YKK อย่างละ10ขาว 10 ดำ10
สีขาวดำ ให้ครบ20โอเคของหนูค่ะส่วนบนน่าจะมีแค่นี้
จ้ะ
เข้าละ
อันนี้มันอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าจะเอาเป็นแพ็คน่ะเขาจะต้องไปบน
อ๋อ อันนี้ ไออ๋อ MIT มีแค่สีแม่มาแค่สีดำใช่ไหม
เขาแค่ดำอย่างเดียว
โอเคเดี๋ยวของพี่อันนี้อยู่ข้างบนเนาะ
เอา 7 นิ้ว
ของพี่เซ เออ อ้าวหาย ไปทางไหนล่ะบ้าน
อะไรอะ อะไรปิว
กินตัว
นี่ใช้เบอร์14
เอาปากกานั่นที่เหน็บอยู่
เบบี้14เบบี้13
อ๋อ อันนี้ก็เอาพี่ก็เอาไป
อันนี้16 เอาไปอันเดียว
ล่างค่ะ
โอเค
สี
MIT
ช็อปดินสอหนูเอา
ยกเว้นสีแดง
ขาวดำ โอ้ยบอแมนขาวเหลือง
น้ำเงินดำ
ขาวเหลือง
ขาวเหลืองอย่างละกล่อง
เอาขาว 3 เอาเหลือง
อ๋อซิปก้อนซิปอะไรข้างล่างก็มีเนาะ
1 ค่ะ ดินสอนะ
พี่เอา YKK 7 นิ้วอ่ะ10เหมือนกันไอสองขาวดำขาว10มัน10
สี
อันนี้ยางสม็อก
โอเค 10 10เหมือนกัน แล้วก็ MIT ของพี่10 7 นิ้วค่ะ10 เหมือนกัน
สิ
พวกนั้นน่าอยู่ข้างล่างเนาะ
ครับ
ถ้าแจ็คเก็ตล่ะ
แจ็คเก็ตกี่นิ้วครับ
แจ็คเก็ต26 นิ้วอ่ะฟันละเอียดอ่ะ
ฟันละเอียดน่าจะไม่มีครับมีแต่ฟันเหยิน
ไม่มีหรอมีแต่ฟันกระดูกหรอ
ครับ
อันนี้ก็เป็นยางนะคะยางขนาดเล็ก ก็ซื้อไป นี่นะคะ ก็ต้องดูที่มันนิ่มๆหน่อยนะยางอันนี้ ใช้สายตามอง
เอออะไรเนี่ยมันมีมาแค่นั้นเลย
นี่ก็เป็นแป๊บ อันนี้ก็เป็นข้างในร้าน
อ้าวนี่มีเท่านี้เอาไหมคะ
แบ่งดิถ้าไม่มีน้อยจัง
จริงเหรอ
นี่
เอามาทุกสีเลยมันมีกี่สี
เดี๋ยวเอาเท่าไหร่ ไอ้ที่ซื้อมาเหลือไหมของเธอน่ะ
เอาออกมาแล้วดูมันต้องแบ่งกันดิ
มีแค่นี้แหละ
ของซิปยีน
ตัวเนี้ยมีแค่เนี้ย
ต้องแบ่งนะเหรอเนี่ย
แบ่งให้แล้ว
หัวไม่ร้องลูก
เอา
ทำไมมีน้อยจัง
ตัวนี้สีเจิด เอาไหม
ใช่
พอไหม
สีจืดนี่แหละค่ะไม่มีเอาเยอะๆ
นี่อะไรนี่คือเจิด อันนี้คือสีกลางอันนี้คือสีกลาง
เอามาอีกสีเนี่ยยังไม่มี
ทำไมไม่แบกกระตาเธอมาด้วย
อ่ะไม่ได้แบกกระตาม
เออไปเอามา
อันนี้ซิปซิปซิป ซิปสีเยอะแยะ
ได้แต่ YKK เหรอ
แต่ไม่ค่อยเอาเอาแต่สีขาวดำ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อะไรยางอะไรไม่มี
นิ้ว14จ้ะไม่มี
มีแต่นิ้วแล้วก็นิ้วครึ่งไปเลยเหรอ
มันก็ได้สองม้วน
ก็ใช้นิ้วครึ่งไง ไหนของแม่
ขนาดอันนี้แค่นิ้วครึ่งอุ้ยหมอแม่นี่ เออนี่แหละนิ้วครึ่งใช่ไหมกูเอานี้ไป
เออนิ้วครึ่งมันก็ใหญ่
ใช่ไหมนิ้วครึ่งนี่
นิ้วครึ่งมันก็ใหญ่แล้วนี่ป่ะ ไหนของมึง
พูด
อ่ะ ไม่ขึ้นราคาไม่อยาก
50 150 2
อันนี้คืออะไรนิ้วหนึ่งเหรอ
นี่เด้นิ้วหนึ่งใช่
เนี่ยเหรอใช่เหรอ
เออ ใช่
อะไรดีนะ จะพอได้เอาพี่นายไปแท่นบอก
สองหรือสามนี่ปะ
วีนัดหัวบอล็อก
กี่รู้ครับ
ไม่รู้ยังมากี่
แต่ถ้าไม่มีก็ต้องใช้
เพิ่นบ่ส่งออนไลน์วะ <laughs> มีจังส่ง
ตั้งเอา
มีจังสั่ง ย้ำได้เกียรติ
ว่านิ้วหนึ่งสี่ไม่ได้ไงก็เลยจะเอานิ้วหนึ่งไปสอง ถ้านิ้วหนึ่งสี่ใส่นิ้วหนึ่งก็ยังได้อยู่
ส่วนมากนะอยู่บ้านมีแต่ขนาดเนี่ย
ก็อัน22 นิ้วอะไรนะ
แล้วก็2 นิ้วนะ
เอาสองดำสอง
แต่2นิ้วไม่ต้องใช้หรอกใช้แค่อันนี้ก็ได้นิ้วครึ่งใช่ไหม
ถ้านิ้วหนึ่งสี่ไม่มีก็ต้องใช้นิ้วหนึ่งแทน
อันนี้นิ้วครึ่งนิ้วหนึ่ง
มันมียาวกว่า22
นิ้วหนึ่งนี่เอากี่มวนดีปะ
สองหน่วยกับเขาเขียวกลางปีกันไปเขาอีกอันนี้ ได้ขาวได้เขียวเขาเลย
อันนี้กี่นิ้วมั่งเนี่ย นะเต้
ได้ขนาด ไปตามราคานิ้วเลย
ใช่
ไอ้ตัวสีขาวเท่าไหร่หรือคิดเท่ากันนั่น
นิ้วมั่ง
นิ้วละ
อยู่ที่นิ้วมั้ย
นิ้
นิ้วละเดี๋ยว
วละบาทนะพี่
สีขาว 28
ยิงแหงเงาเขาตัดถิ่มกับสวนเสียไปแต่เขียวมันบ่มีใจ
อันนี้ 32 อันนี้ 26
เขียนไป ซิปพอร์ตเขียนซิปพอร์ตเรา26
สีขาวมันเป็นฟันละเอียดมันบ่ สีขาวโอเค
จ้ะ 26 2โหล
มันขายอยู่นี่
เพราะว่าของเขียวคิดเงินอยู่
ทิ้งเขาทำไม
มันน่ะตัวมันตัวอยากกิน
ไปเลยก็ไปด้วยกันเดี๋ยวกลับมาจ่ายทีเดียว
ให้เขาดูของเขาไงให้เขาดูของเขา
ได้ครู6 หลอด
เผื่อเขาบ้านเราไปซื้อรอมันเราค่อยกลับมาโอนตังค์ให้
ครูเล็ก6หลอด
ซื้อเยอะนี่ไม่ดีนะ
มันหนักมันหนัก
มันหนักสิ
อ่ะ
เดี๋ยวจะเอาอะไร
เอาสับปะรด
ปากทางเหรอคะพี่มีผลไม้ต้องไปปากทาง
เอา
ซอยนู้นอ่ะพี่
เลยใช่ไหม ไป
สับปะรดเอาองุ่นเอา
ดูรอมัน
อันนี้คืออะไร
ฝรั่ง
นกยุงหรือดอกบัว
ไหน
ไหนหัวตัดไหมล่ะ
หัวดูหัวมัน
ยุง
หัวมนหรือหัวตรง
หัวตัด ถ้าหัวตัดอะไอเนี่ย
อันนี้นกยูงหัวตรงๆเนี่ย
ถ้าหัวทุยๆน่ะไอดอกบัว
ถ้าหัวป้นป้านูนๆน่ะหนูดูที่หัว
หัวทุยๆ
อ๋อถ้าไม่มียี่ห้อนะนกยูง
ถ้า
นกยุง8หลอด
จะพากันดูหัวมัน
เดี๋ยวสับปะรดเยอะเปล่า
กินอิ่มอ่ะถ้ามึงไม่แย่งกูก็กินคนเดียวหมด
ดอกบัว4หลอด ซิปซ่อน22นิ้ว1 2 3 4 5 22นิ้ว10โหล เอ้าทำไมเราไม่รับยาวให้เขาวะ
ยัดลงเลย 40 5
10 โหลแล้วนะ ซิปซ่อน9 นิ้ว เนี่ยมันลากยาก9 นิ้ว 1 2 3 4 5อย่าเพิ่งนะ 7 10 โหล ได้ยีน ได้เย็บยีน เดี๋ยวนับก่อนนะกี่หลอด 1 2 3 4 5 7ได้ยีน7 หลอด เขียนไปยัง7 หลอด
อืม
เพิ่มอีกหลอดหนึ่งได้ไหมเป็น8 หลอด 1 2 3 4 5 6 7 8วีนัส8 หลอด 1 โหล 3 4 6 8 10 12นกยุงเล็ก2 โหล ยางสม็อก10 หลอด เข็มจักรอย่างดี7 ห่อ
กี่ห่อนะครับ
7 ห่อ ห่อละ60เข็มมือ2 ห่อ กระดุม2แผง เขียนข้างหลังเหมือนเมื่อกี้ กระดุม2แผง ยางยืดพับหนึ่ง30 บาท เข็มหมุด1กล่อง60
นี่166ไหมดอกบัว
ชอล์กอย่างดี2กล่องตัวเองรอแป๊บนะ หัวซิป4โหล เหล็กคีบอันหนึ่ง ที่กิ้งอันหนึ่ง คาร์บอน กี่ห่อนี่
สอง
สอง
ซิปตัด ซิปตัดกี่เมตร
ครับเมตร
ยางยืด1ม้วน250
คูณ250เหรอ
ม้วนละ250
อะไรอีก
กระดาษสร้างแบบ5ม้วน
อืม
ซับใน8เมตร วาเลนครึ่งเมตร
มันชื่อวาเลนเหรอ
วาเลนตินค่ะ ผ้าวาเลน ขอบคุณค่ะ
อ่ะโอน มันกดมาซะแล้ว
มันเสียค่ากดไง
เป็นไงมัน 300 กว่าเหรอ
โกรธอะไรอ๋อมียังไม่ได้จ่ายอ่ะ
5715
เดี๋ยวมา อันไหนของนี่อันนี้ของเขียวแน่เลย
กันนิกาเหรอ
วานิกาชมความสุข
กร นิกาชมความสุขเนาะ
เนี่ยของไทยก็นี้ทีนะ
หนูดูยอด 5715ถูกเนาะเอา อะไรแป๊บนึงจะไปแล้วเนี่ยกำลังไปส่ง
มันไม่อาละวาด
เดี๋ยวคุณยายต้องออกไปเจ้าคนหนึ่งเบิ่งของเด้อกูไปก่อน
ได้ไหม
ไปดูเด็กอีก ตามของ
เนาะ
ไปดูเด็กก่อน
ไปไหน
เสร็จแล้ว หมดไปกี่ นี่ อันนี้เป็นร้านอยู่หน้า ตลาดหน้าค่ายนะคะ
ไปกันหมดแล้ว นี่ของจ่อยเหรอ
ตลาดหน้าค่าย
มีเมจิกไหม มีเมจิกไหม
มีค่ะ
เอาขอกากบาทของหนูหน่อย
อ๋อมันจะหลงกัน เขียนชื่อเลย
เขียนชื่อให้ไหม
กลัวหลง
เดี๋ยวไปนั่งแยกกันลำบากอีก
นี่
อันนี้ของพี่คนนั้นค่ะ
อันนี้ของแม่มีผ้าขาวจำง่าย
บ้าเขาก็มี
เอามีผ้าขาวอยู่บนไง นอกนั้นของแม่มีอันเดียว
พี่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวตามไป
ตรงนี้เลี้ยวตรงหน้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตรงก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ใช่ไหม เลี้ยวซ้ายไปนี่ก็เลี้ยวซ้าย
ร้านจักรยาน
ใช่แถวๆนั้นค่ะ
กันนี่แหละเปิดไปน้ำเพลินนี่แหละ
ยืนรอที่รถเด้อ
โอ้ตัวนี้หิ้วได้
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปที่เดียว
นี่ไง2 3ตัวนี้หนักไม่หิ้วหิ้วตัวนี้
อันนี้เราก็กลับมาถึงร้านแล้วนะคะ นี่ก็มีของที่เราได้มา ก็จะมีพวกเป็นซิปนะคะ ซิปซ่อน ซิปยาว ซิป อันนี้เป็นซิปแจ็คเก็ตนะคะ อันนี้ก็เป็นซิปซ่อน9 นิ้ว นี่เป็นแค่ส่วนเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเรามีของที่เราเหลืออยู่แล้วนะคะ แถมที่ร้านตอนที่เราไปมันก็ของมันขาดนะคะ ของไม่เข้าเป็นเดือนแล้วนะคะ ของในร้านก็เลยขาดพอสมควร ก็ได้มาประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นซิป YKK 7 นิ้วนะคะ ขาวดำ นี่ก็เป็นผ้าซับกับผ้าพยาบาลนะคะ เป็นช็อกเป็น กระดาษลอกลายนะคะ หัวซิป พวกนี้ก็เป็นด้ายที่เราใช้ในการเทียบสีนะคะ ด้ายขาว อันนี้ก็ด้ายฟูนะคะ ด้ายฟูขาวก็ไม่มีก็ไม่ได้มา นี่ก็กรรไกรเล็ก พวกนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นด้ายที่เราไปเทียบสีนะคะ นี่ อันนี้เป็นซิปตัดเขาขายเป็นเมตรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ซิปค่อนข้างราคาขึ้นพอสมควรนะคะ อันนี้จะตกนิ้วละบาทเลยนะคะ ก็คือ1นิ้ว1นิ้วของ ตัวเนี้ยนะคะ เนี่ย1นิ้วเนี่ยคือ1บาทนะคะซิป นี่ก็เป็นเข็มเบอร์16เบอร์14เบอร์13นะคะ ที่เราใช้ ปกติเราจะใช้เข็มเบอร์13นะคะ เย็บผ้ายืด เบอร์14เย็บผ้ายีนผ้าทั่วไปนะคะ อันนี้ก็เป็นด้ายที่เทียบสีมาก็ประมาณนี้นะคะ ยางนี้เราได้มาเราเอามาแค่4ม้วนนะคะ เพราะว่ายางเดิมก็เหลือพอสมควร เนี่ยนะคะ ของก็ประมาณนี้นะคะ นั่นก็กระดาษ อันนี้ก็จะหมดไปประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้เมื่อวานนี้เขาคิดตังผิดนะคะ เขาคิดยางเราไป คิดยางไปทั้งหมด8ม้วนนะคะ อันนี้เราก็หักออกแล้วไป4ม้วน ก็เหลืออยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท ไม่ถึง 9,000 นะคะ พวกซิปพวกอันเนี้ยเราจะต้องเขียนนะคะ เขียนรายละเอียด ก่อนที่เราจะไปซื้อของอ่ะ เราจะต้องเขียนรายละเอียด ว่าเราจะเอาอะไรมั่งนะคะ บางทีเราก็เขียนแล้วก็ให้ เด็กในร้านเขาหาให้นะคะ พวกเนี้ย แต่ถ้าพวกเป็นพวกด้ายเป็นสีสีที่เราจะต้องเอามาใช้เนี่ย เราจะต้องไปยืนเทียบสีด้ายเองนะคะ เพราะว่าเป็น ที่ช้าที่สุดในร้านในการไปซื้ออุปกรณ์คือการหาสีด้ายนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆนะคะ ว่าเวลาเราไปซื้อของก็ประมาณนี้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือด้ายสีด้ายนะคะ เราจะต้องหาเทียบสีเองนะคะ แต่ส่วนมากพวกเป็นซิป ที่เราจะเอาเราก็จดจดจดนะคะ จดข้อมูลไว้แล้วก็ไปให้ ทางร้านเขาหาให้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ของ เกือบเกือบหมื่นได้ของประมาณนี้นะคะ นี่ โอเคนะคะ